มันก็คือนกกะรางหัวขวานครับ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ตามพระราชบัญญัติสัตว์คุ้มครองนะครับ หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2535 น้องเขามาหาอาหารครับ น่าจะเป็นนกที่มีลูกอ่อนนะครับ เพราะบินลงมาบ่อยมากครับ วันนี้ยอมให้ถ่ายนะครับ ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ เป็นนกกะรางหัวขวานซึ่งหาชมได้ยากจริงๆครับ เพราะโดยปกติแล้วน้องเขาจะไม่ยอมให้ถ่ายนะครับ เพราะเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆในระยะประมาณ10กว่าเมตรนี่ก็บินปรื้อไปแล้วครับ นะครับ ตัวค่อนข้างสวยครับ แล้วก็วันนี้บินมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยเสี่ยงดวงออกลองมาแอบถ่ายดูนะครับ ก็เขาก็ยอมให้ถ่ายแต่โดยดีครับ ดูครับ เป็นนกที่สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นใกล้ๆครับ แต่ขณะนี้ก็เราอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ก็น้องเขาก็ยอมให้ถ่ายแต่โดยดีครับ นะครับ เขาจะลงมาหาไส้เดือนครับเห็นไหมครับ ตรงปากเขาจะมีไส้เดือนครับ แล้วก็หนอนตัวเล็กๆครับ น่าจะเอาไปเลี้ยงลูกครับ เพราะวันนี้บินลงมาประมาณเกือบ10รอบแล้วครับ เราก็แอบมาถ่ายดูครับ เพราะโดยปกติเขาจะไม่ยอมให้เราถ่ายเลยนะฮะ ก็ลองแอบมาถ่ายดู น้องเขาก็ยอมให้ถ่ายครับ ซึ่งผมว่าสวยงามจริงๆครับ ไปแล้วครับ แน่ลงมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ลงมาอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ไปแบบแป๊บๆน่าจะเป็นไปให้อาหารลูกนะครับ ก็เป็นนกที่ค่อนข้างสวยครับ อยากถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ อยากจะนำเสนอคลิปดีๆ ให้คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ทีมงานบ้านนอก Station ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ